สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ เอาพระสมเด็จสามชั้นของหลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับ เป็นเกจิแห่งเมืองสิงห์บุรีนะครับ พระที่โด่งดังเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับ พิมพ์คมชัดลึกนะครับ นะครับ ชัดลึกมากครับ เหมือนตัวหนอนเลยนะครับ ของหลวงพ่อเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้เป็นฝังตะกรุดทองคำนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ พระที่หลวงพ่อสร้างไว้นะครับ รุ่นแพรห้าพันนะครับ ฝังตะกรุดทองคำนะครับ เนื้อแน่น คราบฝ้าเต็มเลยนะครับ องค์เลยนะครับ นะครับ ดูเนื้อธรรมชาติของพระของหลวงพ่อนะครับ ครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ มีเขียนว่าแพรห้าพันนะครับ แล้วมีตัวยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับ สองยันนี้นะครับ เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อแพรนะครับ ยังมีคราบแป้งคราบฝ้าที่ติดองค์พระสวยงามนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ครับ แพรห้าพันฝังตะกรุดทองคำนะครับ องค์นี้หายากเลยนะครับ หนึ่งถึงห้า เป็นรุ่นที่เขาเล่นกันนะครับครับ มาดูขอบ ครับ มาดูขอบข้างกันนะครับ นี่ครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ฝังไว้ใต้ฐานนี้สองดอกนะครับ ขอบล่างนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง นะครับ ตะกรุดทองคำนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับ นี่นะครับ มาดูมุมด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มุมด้านบนก็ฝังตะกรุดนะครับ ด้านนี้ครับ เป็นตะกรุดทองคำอีกนะครับ สามดอกนะครับ พระของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่ครับ อันนี้รุ่นแพรห้าพันนะครับ สร้างมาประมาณปีสามสี่นะครับ สองห้าสามสี่นะครับ พระของท่านจะหนานะครับ ดูนะครับ เป็นองค์หนานะครับ หนามากเลยนะครับ พระของหลวงพ่อ วันนี้เอาพระหลวงพ่อแพรห้าพันมาให้ สายสิงห์บุรีได้รับชมกันนะครับดูดูว่า ยังมีอยู่นะครับ พระแพรห้าพันนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ สร้างมาหลายเนื้อผงไวลานก็มีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ น้ำมันนะครับ คมชัดลึกนะครับ ครับ วันนี้เอามาให้ ชมกันนะครับ ได้ติดตามดูนะครับว่าพระแท้ของหลวงพ่อแพ ห้าพันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ด้วยความปรารถนาดีจากผมจุนพันล้านนะครับ ชอบช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกท่าน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ